สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แซนเคลื่อนไหวหลังแถลงสรุปสำนวนคดี แตงโมนิดาลั่น ออกความเห็นได้ตามสะดวก แซนวิสาพัฒน์เคลื่อนไหว หลังตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดี แตงโมนิดาลั่น ความจริงจะปกป้องเราเอง ชาวโซเชียลคอมเมนต์กันล้นหลาม เป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงและให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาของตำรวจ ที่เพิ่งออกแถลงไปสดๆร้อนๆท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม และล่าสุดด้านนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์ โดยล่าสุดแซนวิสาพัฒน์ได้โพสต์รูปคู่กับกติกอิสริน ผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนของแตงโมนิดาลงในอินสตาแกรมแซนแซนพร้อมด้วยข้อความว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเองปลออกความคิดเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณข่าวจากสนุกนะฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ